สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับซ่องบ่าวดาวบ้านนา ยามแลงพี่น้องเอ้ย ประมาณ 3 โมง อยากกินแนวเปรี้ยวๆ
สบายดีเด้อพี่น้อง
มื้อนี้แม่ย่าหั่นลำข่ากับหัวสิงไคมา ให้บ่าวดาวตำ
ตำเมี่ยงพี่น้อง
นี่จะมาตำเมี่ยง ลำข่าหัวสิงไค ใส่บักขามสุกเด้อถ้าแม่ว่า บ่าวดาวกำลังตำ นี่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ แซ่บอีกแล้ว กินคู่กับหมากถั่วแห่พี่น้อง น้องหลีเก็บมาฝากแต่มื้อวานซืนนี่ละ นี่พี่น้อง วานนี่เนาะ นางเก็บมาฝากเขานะ แล้วก็มีหมากยม น้องเนยเอามาฝากใส่ตู้เย็นไว้จ้ะพี่น้อง แล้วก็หมากม่วงจ้ะ นี่หมากม่วง แล้วก็แจ่วปลาแดกพี่น้อง แจ่วปลาแดกใส่น้ำปลา นี่ข้นๆเลยน้ำตาล ใส่ข้าวคั่ว หมากม่วงเฮา เมนูเปรี้ยวๆ เฮ็ดให้พี่น้องน้ำลายไหลนำ มีหมากยมหมากถั่ว ในการตำเมี่ยงกะสิบ่มีหยังไปบ่ได้
บ่มีหยังหลายพี่น้อง ต้องใส่ส้มมะขาม
ใส่ส้มมะขามก่อนพี่น้องจ๋า ตัด <coughs> ใส่ส้มมะขามแล้วก็น้ำปลาบ่
น้ำปลาปลาแดก
น้ำปลากับปลาแดก แป้งนัวบ่
อืม
แป้งนัวพี่น้อง ตำลำข่า คุยได้เนาะจักบาท
มี
เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
หมาก ถั่ว มีบักม่วงมีบักอันมีบักยุ่มมีหัวข่า
ตำเมี่ยง
มีแตว
ใหญ่เลย
บักม่วงอัน
ที่สำคัญไปบ่ได้ มีน้องเนยนำแม่นบ่
แมน
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
สบายดี
สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินตำ
พี่น้อง
ลำข่าอะไรกันมา แต่แห่
ตำลำข่าตำเหมือนหัวจิงไข่
บักถั่วแห้
ใส่บักถั่วแห่
สบายดีพี่น้อง
มาค้านชุกแกบ่เนี่ย
ต้องมะขามสุกสมกยม
มาเด้อพี่น้อง
มา
มามามาตั้งอยู่ตารางบ่ได้พี่น้อง
มา รวมแห้ง
ลมแห้งจ้ะ
ดูแล้วมันพ้าแผ่นเดียวไง
รู้ได้
มันไม่พานจบ
แค่นั้นไม่เสียงรบกวนนะ แซ่บๆลงกันเด้อพี่น้อง
อืม
น้องเนยบอกกินบ่ตามเหียง บ่
มันมือไปจักแซ่บ
เบิ้งค่ะ เอา
นี่ยืด
แค่ย่างอยู่ยืดเอา
เกือบละ3หน่วยแล้ว
อ้าวตำเหนียงแสบไปเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อปลาลุง กินนำกันเด้อจ้า คุยพี่น้อง ครับ หลาย
เนิ่มกินกับบังยุ่มบ่
กินแจ่วหน่อย มาหลีกับบ่มากซ้ำเนี่ย แบบ
มันก็มันก็หมดขอขาแล้ว
เปรี้ยวๆหน่อยนึงเนาะ
เอาบังยุ่มลงไปคุยด้วยกัน
น้ำมันลมนแรงๆไหม
แม่นพี่น้องเอ้ย
แดงพอแมงเขาลมแห้ง ห้าก็มาหอดบ่ลม
มันสิตัดอันความมันเผ็ดของคานั่นคือหมากมันเนาะ
มาคือแห่นี่ แต่บังยุ่มหน่อยจักหน่อย
กินกับบักกล้วย
บ่ได้กินเถิงหรอกมากวดก็ใช่แล้ว ก็
กล้วยหน่อยน้ำบ่มีดิ แก่ไปเลย มันก็ไปลองกินไง ถ้าบ่มักเลย กินแล้วจะติดใจ
คนวัยรุ่นบ่แม่นโบราณ คนโบราณกิน
สมัครมันหลาย แต่ทุก
ความขาดเข้ามามันจะตัดความเผ็ด
ตาหมาเนี่ย กับตาลงขา
ค่ะ แซ่บไปเลยพี่น้อง มากหมากอ่อนแล้ว
โอ้ย
นะ
เป็นของไม่ใหญ่นั่นเหรอ ของงานชุดนี้
เพื่อให้พันของเราคนไหนนะ
แดงๆเนาะ
ต้องใจเหรอ กินเลย
รถมาพัง
กินกัน
ก็ลำคาเนี่ย
แต่ก็
ทำไมอย่างแตกเปาะเอา เออเป็นเรื่องอยากกินหมักม่วง กินมันนะ
อืม ไปไว้
มันข้าเปลือกไม่รู้มันต้องปอกเปลือกมันนะ ต้องไป
แต่บ่ยัง
ต้องไปเจ็บท้อง
เดี๋ยวหูไหวได้มั้ยน่ะเดี๋ยวไปเจ็บท้อง
ไอ้
เป็นบอกพากินมันหรอบ่เจ็บท้อง
พี่น้องหัวควันบ่ดาวอยู่สูตรได้อีกเนาะบ่ดาวว่าซั่น ฮักแล้วเนอะบ่ต้องเน็บดอก
บ่เจ็บเห็นบ่บ่ได้เจ็บท้องจักดีเลย
โอ้ยตอนแรกอะไปฉี่ก็เด้อ
เอา
โอ้ยไม่ได้สิว่าเจ็บจ้า
วงแตกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยก็บ่เจ็บก็บ่เจ็บนะ
โอ้ยเดี๋ยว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 
จะทำ
อืม
ลูกไปเลย
เขาบ่เจ็บท้อง เขากินแล้วเขาไปปล่อยออก
มันชอบอาหารกัน
เออ
เอ้ยบอกคำนี้วงแตกเลย
เขาเจ็บท้องเขาก็ร้ายเถื่อแล้วเขาไปของน้ำ
เอาพ่อพี่น้องได้หัวนะ พี่น้องก็บ่อยากกำแล้วนะนี่ เอาเน็บไว้ซะ
อืม อืม
กินหู
มันจังบ่เจ็บพอ
กินได้แค่เจ็บผู้เราแล้ว
บ่เชื่อนะฮะ ก็บ่เชื่อไม่เจ็บท้องก็บ่เชื่อ
เอาอีกบ่เจ็บเลย
อย่างหัวว่า
อืม
ซึ่งเปิดหนึ่ง เนี่ยยกนี่
เอาบ่เน็บได้ไง
จะอื้อ
ยันเข้าตัวนี่ ยันไปเบิดเลย
อันห้าน่ะเคยเขาเคยนิดนะคะ เขาก็พอ
อืม
แล้วแต่เธอเลยนะเธอเชื่อเลย แล้วแต่เธอเลย
มาแต่หัวหอย
นางบอกกินจนหน่อยจนไงนางบ่เคยเจ็บจักเทื่อนางบอก
ใช่
ดีนะ
กระเพาะดังดี
กระเพาะนางดี
ยังน้อยฉันยังไม่ทันเจ็บดอกฝุ่นเผาว่าฝุ่นเผามัน
กระเพาะยังทำงาน
กระเพาะเสีย
ถึงปกติ ถึงระบบอยู่
พอตรงนี้นะ
อืม
แต่ยังน้อยเขากินอยู่กลางคืน มะม่วงกัน ทุกมื้อนี่กินบ่ได้ดอก
อันห้ามันอยากกินสุกเนี่ยเลยเขากินมาเขาเป็นยัง
กระเพาะบ่ปานได้แล้ว
ห้ามันเป็นยัง
เผามาเลย
มันเหี่ยวแล้ว
เออเดี๋ยวบ่ได้
จะเห็นยังดอก เดี๋ยวบ่เล่นเลย
เห็นยังบ่
ร้อยแก้วบ่
เออเลยแจก
อืม
บ่เราไปก่อน
เกือบเบิด
กำลังค่ะ ซอยแจ่วก่อนพี่น้อง ครับ ยังลม
ทำเนาะ
แจ่วก็แซ่บบ่แม่น้ำก็แซ่บบ่ บ่ถือมันจริง
อะไร
เคยกินไก่บ่เคยถือนะคันถือมันตายลูกเห็น ผู้ชายนอนกินอย่างมึงเนี่ยมันอิ่มบ่ล่ะ
อืม
นอนกินนะ
กะนั่นน่ะง่วงนอนกิน
ปล่อยแต่เช้า
ปลาเที่ยวอยู่ หาข่อยนอน หมออะไรหนึ่งอย่างเที่ยวออกเที่ยวเขาอยู่
อืม
ลูกคนนี้บุญเหลืองบ่
ร้าน แม่นว่าแบบนั้นนะ
เจอ
เจอนะ ไหนไว้
ให้เป็นบ่าวเลยเนาะ
บ่ได้หลายปีได้13 14ปีเองได้ฮะ
ว้าใหญ่สำดาวเลย
ฮอดอยู่12 13นี่จะน้อย ยังน้อยๆปีไก่2-3ปียังน้อยๆนี่
อืม
ยังเจอ
โอ้ยปีกายพี่ซื่อนี่ตอนเขาเจ็บอันนั้นน่ะตอนเขาเจ็บแขนน่ะ
ยังน้อยเนาะ
ประมาณ35หมู่แล้วสิ
มันบ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่ได้เข้าบ่
มันบ่ได้ใช้พวกผิด ยังน้อยบ่ได้เข้าโรงเรียน
ไม่ว่าแล้ว
มันบ่ได้ใช้สมอง สมองมันบ่ได้ทำงานกับเพื่อน อันนี้
มันบ่ได้แค่สมองแล้วมันบ่ได้คิดจังหลาย
มันไปสะดุดแต่ที่แรกเลย พอแล้วบ่เลย
พอแล้ว
พอแล้วไป
จอกเนี่ย
ต่อไปเลย
ที่
ไปกินผูไปอ้อมอ้อม อ้อมไปก็
เดี๋ยวแต่เพชรเนาะ
ไปกินกับตัวนี้
มันนอนบ้านมาจ้ะ
ตัวนี้ไผ่เถาอ่ะ
แต่นอนบ้านเนาะ บ่าวมาจ้ะ เป็นที่ มันดี
ลาเลยพี่น้องไว้พ่อกันใหม่คลิปหน้าเด้อปะลุงสบายดีขอบคุณหลายๆเด้อ